อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่ถามว่า เลี้ยงกวางแล้วยุงหลายเฮ็ดจังใดนะคะ นี่ค่ะวิธีไล่ยุงและปรสิตนะคะ นี่ค่ะเฮ็ดให้เห็นเลยค่ะ มีคลิปด้วยนะคะมีคลิปวิธีไล่ยุงและปรสิตให้กวางนะคะฝากพี่น้องตามดูได้เลยนะคะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้องเขาอูดอูดยุงให้เขานะคะพี่น้อง อยู่ทางในเขาก็มีฟาร์มไล่ยุงไอ้ เคินว่าอย่างหลอดไฟไล่ยุงอยู่จ้าโซลาร์เซลล์แต่ว่า เขาบ่รู้ว่ามันสิได้ผลหลายบ่นะคะ ค่ะอูดไล่ยุงให้เขานำค่ะพี่น้องค่ะ ให้มันเป็นควันเบาๆสิเนาะค่ะ ทิ้งไว้มดมือมดเว้นเลยแห่งดีค่ะ แม่นบ่คะคุณอ้นคะ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะวิธีไล่ยุงค่ะ
สบายสบาย
สบายสบาย เลี้ยงกวางไม่ต้องกางมุ้งนะคะ ไปค่ะไปดูกวางค่ะ เลี้ยงกวางไม่ต้องกางมุ้งแค่เราจุดไฟไล่ยุงไว้ให้นะคะ ค่ะ นี่ มาแล้วมาอีกแล้ว ตะเอ ตะเอเลย หลายบอค่ะพี่น้องค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เริ่มต้นที่เจ็ด เจ็ดเจ็ดแม่ พ่อพันธุ์หนึ่งตัวนะคะตอนนี้ได้ลูกมาแล้วห้าตัวนะคะเป็น เพศผู้ทั้งหมดเนาะค่ะสิ้นปีนี้คาดว่าจะได้ลูกอีกเจ็ดตัวจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ ฝาก เอฟ ซี พี่ๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยจ้า นะคะ เพื่อจะรอลุ้นจ้าแล้วกวางต่อไปให้ชื่อว่าอะไรดีซอยตังซื้อให้แน่ค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งชื่อกวางตัวต่อไป นะคะ เน้นออ่างค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ถ้าตั้งชื่อได้ออ่างขึ้นต้นจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษจ้า พ่อพันธุ์เราก็ชื่ออินดี้นะคะแม่พันธุ์เราก็ชื่อน้องอะตอมน้องออนอิน นะคะ <laughs> ช่วงนี้มีคนสอบถามราคากวางเข้ามาเยอะมากนะคะ เพิ่นสิซื้อเพิ่นก็หาสอบราคาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้เขามารับชมในช่อง YouTube นี่แหละจ้าเขาก็บอกหลายคลิปอยู่นะคะราคากวาง เปิดราคากวาง เราก็บอกไปหลายคลิปแล้ว คันเพิ่นเขามาเบิ่งให้เพิ่นก็จะบ่ได้ถามยากเนาะค่ะราคาเท่าใดราคาเท่าใด บางเทื่อก็ ท้ออยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ถอยเนาะค่ะ <laughs> ถอยบ่ได้ค่ะพี่น้อง ได้เลี้ยงแล้วห้ามถอย นี่ค่ะ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงเป็นกำลังใจให้อดัมฟาร์มเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งดิ้งกดติดตามให้ด้วย จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กดติดตามกดติดตามอันนี้ทองเด้จ้านี่ ทองเด้ค่ะนี่ นี่นะแม่ปุ้งของแท้ค่ะนี่ นี่ นี่กระทองทองเบิดแล้วค่ะนี่ นี่กระทองนี่กระทองนี่ ลูซาลูกผสมกวางมาของแท้นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ผสม พอพันธุ์นี่ก็ผสม ตัวนี้ก็ผสมสี่ตัวที่เป็นลูซ่าผสมกวางม้านะคะ นอกนั้นเป็นลูกเขาแล้วก็เป็นแม่พันธุ์เลือดร้อยนะคะลูซ่าร้อย จะตัวเล็กกว่าลูซ่าลูกผสมกวางม้าประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนนะคะ นี่ค่ะ เป็นแม่วันนี้จะมาพูดเรื่องแม่พันธุ์เตรียมคลอดนะคะ <laughs> นี่แม่พันธุ์เตรียมคลอด เตรียมคลอดเลยนะคะ ไข่องโปงเองเปงหมดละค่ะนี่ นี่ ไข่องโปงเองเปงหมดแล้ว นี่ค่ะ อุ๋งอิงก็ใกล้จะหกเดือนเต็มแล้วนะคะตัวเล็กสุดนะคะ อุ๋งอิง จะหกเดือนเต็มวันที่ยี่สิบสี่นี้นะคะ คนนั้นพารวย นอนอยู่นี่ค่ะพี่น้อง พารวยเจ็ดเดือนสิบวันแล้วนะคะ ไม่ใช่สิ เจ็ดเดือน เจ็ดเดือนเจ็ดวัน พารวยเนาะ พารวยออกวันที่สิบเอ็ดมีนาค่ะ เดี๋ยวเขาเราก็งอกค่ะพี่น้องเขาเราบ้านงอกอยู่ค่ะ เจ็ดเดือนแล้วเขาเราบ้านงอกอยู่หรือเราสิเป็นตัวแม่บอ เฮ้ย พารวยหนูเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้แหละเนาะลูกเนาะ อืมทำไมเจ็ดเดือนแล้วเขายังไม่ขึ้นเลย อันนี้คุณแม่นะคะ ออนอินน้องออนอินนะคะนี่ท้องเรียบร้อยนะคะ ท้องเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้มีแต่เด็กท้องเต็มเลยนะคะ ท้องเรียบร้อยค่ะนี่ก็ท้องเรียบร้อยนั่นก็ท้องเรียบร้อยนั่นก็ ท้องเรียบร้อยค่ะ นี่ก็ท้องเรียบร้อยนี่ก็ท้องเรียบร้อยนะ เจ็ดโตเจ็ดแม่ค่ะสิ้นปีนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะน่าจะได้อีกเจ็ดตัวค่ะ ท้องเรียบร้อยแล้ว แม่พันธุ์พร้อมท้อง <laughs> ใครอยากเลี้ยงก็โทรมาได้นะคะจะได้คำตอบไวกว่านะคะศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่งนะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์มาได้จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย